กรรมที่7ชื่ออุปปีฬกกรรม อุปปีฬกกรรมนี่ เป็นกรรมบีบคั้น กรรมบีบคั้น คล้ายๆกับ ข้อที่6ที่ว่ามาแล้วตอนก่อน แต่บีบคั้นนี่มันไม่มีข้างดีเลย มีแต่ข้างไม่ดีก็บีบคั้น เช่นเรา ตกทุกข์ได้ยากลำบากประการใด ก็มีเรื่องราวให้มันทุกข์ยากซ้ำเข้าไปอีกผีซ้ำด้ำพลอย ลักษณะอย่างนั้น เจอ เรื่อง อันตราย หรือไปเจอสถานการณ์ที่น่ากลัวกลางค่ำกลางคืนเอ้าผีดันหลอกเข้ามาอีกอย่างเนี้ย หรือก็ซ้ำเลย พอซ้ำอย่างนี้ก็ไม่รู้ พอจิตหัวใจจะอยู่ได้อย่างไร เต้นตึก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 วิ่งไปเอาอาจจะวิ่งไปชนอะไรโครมก็อีก หน้าผากแตกหน้าผากฉีกคิ้วฉีกไปเลย ก็เป็นได้นะ หรือกรณีอื่นๆ อันนี้มันบีบคั้น บางครั้งบางที เราจนอยู่แล้วเอาลูกก็เจ็บป่วย แม่ก็ไข้ลูกก็เจ็บป่วยโอ้ยสารพัดเลยนะมันบีบเราอ่ะ ให้เราทุกข์หนักเข้าไปอีกอ่ะ นั่นคือเรื่องของความบีบคั้น หรือตัวเราเองอ่ะเฉพาะตัวเราเองเนี่ย ทุกข์ยากเรื่องนั้นเรื่องนี้บีบคั้นก็มามากเอาเจอปัญหาเข้ามาอีกต้องคดีความอะไรเข้ามาอีกพวกใส่ร้ายป้ายสีเอาอีก อยู่ทุกข์ยากหากินลำบากอยู่แล้วถูกใส่ความ ถูกแจ้งความดำเนินคดี โดนตำรวจจับ ข้อหาลักขโมยหรือข้อหาอะไรก็แล้วแต่ จะหนักจะเบาก็ไม่รู้ มันถูก กระทำอย่างนั้นเรียกว่า กรรมมาบีบคั้นถามว่าเพราะอะไรก็เพราะเราเคยบีบคั้นคนอื่น เคยบีบคั้นสัตว์อื่น ทำให้สัตว์อื่นทุกข์ยากลำบาก อย่างน้อยๆตัวอย่างเช่นเราจับสัตว์มาขัง แล้วก็ให้มันอดอาหารอีกเป็นต้นอย่างนี้นะ ทำให้เขาลำบาก